สวัสดีครับ วันนี้เสนอวิธีการสร้างกิโลวัตต์อาว Report นะครับ จากตัวอย่างนี้ก็เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็แสดงค่ากิโลวัตต์อาวมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในราย เจ็ด วัน นอกจากนั้นเราสามารถสร้างในรายเดือนนะครับ รายปีได้ด้วย ก่อนอื่นก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ของ Energy Toolkit นะครับ Energy Framework นะครับที่ พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ใน GENESIS สามสิบสอง และ GENESIS หกสิบสี่ นะครับ จากนั้นเรา เปิดตัว table create นะครับ เอส คิว แอล ขึ้นมาโดยการคลิกขวาแล้วก็เลือก open with นะครับ เลือกเป็น เอส คิว แอล Server Management Studio นะครับ จากนั้นก็จะได้ว่าเรามาอยู่ในหน้าต่างที่สร้างโค้ด เอส คิว แอล ตรงนี้ซึ่ง เราสามารถที่ execute ได้เลยนะครับ กดปุ่ม execute ก็จะเป็นการสร้าง table ที่เก็บข้อมูลต่างๆ จากนั้นกลับมาที่โฟลเดอร์ของ Energy Framework อีกทีนะครับ ให้คลิกขวาตรง Kilowatt Hour Cal Beta นะครับ แล้วก็ Open with เอส คิว แอล Management Studio เช่นเดียวกัน แล้วก็กดปุ่ม execute อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง trigger ให้กับ table ที่เราสร้างขึ้นมาในตอนแรกนั้นนะครับ จากนั้นเปิดมาที่ตัว Script Work นะครับ ให้สร้างตัว script ขึ้นมาใหม่โดยการคลิกขวาที่ตัว Designer ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ หรือสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ เลือก New นะครับ แล้วก็ Script ตั้งชื่อ script นะครับ เช่นเป็น new script หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ตรงกันทั้งสองช่องนี้เพื่อความสะดวกในการ maintenance เราจะต้องใส่ trigger name ด้วยนะครับ คือ trigger name ก็คือให้สคริปต์นี้ทำงานทุกๆ ช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับ เช่นทุกๆ สิบห้า นาทีเป็นต้นนะครับ ก็คือ สิบห้า นาทีปุ๊บก็จะเป็นการ insert ข้อมูลจาก OPC นะครับ ที่เป็นกิโลวัตต์อาว ของเรานะครับ จากมิเตอร์นะครับ มาไว้ใน เอส คิว แอล Server จากนั้นก็กดปุ่ม apply แล้วก็กดปุ่ม edit วี บี เอ code เข้าไป ก็จะมาปรากฏในช่องโค้ดตรงนี้นะครับ ใต้บรรทัด to do ตรงนี้นะครับ ให้เปิดไปที่โฟลเดอร์ ของ Energy Framework นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเปิด insert data copy code เหล่านี้มานะครับ copy มา จากนั้นก็เปิดไปที่ตัว script work ใต้บรรทัด to do เนี่ยนะครับ วางลงไปเลย แล้วก็เข้าไปแก้ไขตัว OPC tag นะครับ ซึ่งเราจะ copy มาจาก process point ของ GENESIS สามสิบสอง ก็ได้นะครับนะครับ จากนั้นก็ทำการ start script work ซึ่ง script work นี่สามารถ ทำให้ start เป็นแบบ service พร้อมกับ Windows ได้นะครับ ก็ไปใน control panel ไปใน ส่วนของ service แล้วก็ start เป็น automatic ได้ เท่านี้เราก็สามารถที่จะดูนะครับ กราฟนะฮะ เป็นแบบ เซเว่น day นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเดือนหรือปีได้นะครับ ซึ่งเทมเพลตนี้ก็จะมีอยู่ใน Energy Framework ด้วยนะครับ เทมเพลตที่เป็น Excel ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะดึงข้อมูลจากตารางที่เก็บ พวกกิโลวัตต์อาวที่แยกวันนะครับ ก็คือกิโลวัตต์อาว day นะครับ อันนี้คือแยกวันนะครับ ลอง query เข้าไปดู อันนี้แยกวันให้แล้วนะครับ หรือกิโลวัตต์อาว ชั่วโมงนะครับ กิโลวัตต์ hour เนี่ยนะครับ อันนี้ก็แยกชั่วโมงให้นะครับ เช่นเดียวกับ month และก็ year เอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น GENESIS สามสิบสอง GENESIS หกสิบสี่ และอื่นๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ